3, 2, 1, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลอง ชามหนึ่งใบ อะไรได้ในบน
ชามเม็ดชามเม็ด
แมเม็ดปรับองศาเนาะ
ใช่
เดี๋ยวถามเจ้าของรถคนหนักเท่าไหร่เจ้าของรถ
100ครับ100
ร้อยถ้วนเลยเนี่ย
ร้อย
อ่ะเดี๋ยวมาลองล้อลอยเล่นๆดีกว่านะครับ
อันนี้ดูสภาพรถก่อน
ดูสภาพรถ
เดิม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 จัดเลย
เดิมสนิทนะครับสนิท
เดิมสนิทเดิมจัดเลย
นี่ เดิมจากโรงงานเลยนะครับอย่างนี้ครับ Click125i นะครับ โฉม LED ตัวแรกนะพลเนาะตัวนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาลองล้อลอยกันดีกว่า ช่างพลเคยล้อลอยตอนที่แบบไม่ได้ปรับชามปรับอะไรไหม
ไม่110
110 อ่ะเดี๋ยวมาลองล้อลอยเล่นๆอ่ะช่างพล
น่าจะใช่
รอบตัดเดิมๆ110
เดี๋ยวให้ช่างพลลองให้ดูนะครับอันนี้ลองยังไม่ได้ลองวิ่งนะ
อันนี้ อันนี้
ลองเบิ้ลดูก่อนนะครับ
เปลี่ยนชามกับเม็ดใหม่
เปลี่ยนชามยังเม็ดอย่างเดียว
แล้วก็ใส่พาน
รถได้กี่โลแล้วพล 41,000
รถโอ้ 41,000
โอ้วิ่งเยอะเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกัน ล้อลอย104นะ ไปลองไหมผลไปลองไหม
ลองจะให้ไปลองเลย
ให้เจ้าของไปลองนะ
ให้เจ้าของไปลองเลย
เดี๋ยวให้เจ้าของไปลองดีกว่านะให้เจ้าของมาเล่าดีกว่านะว่าได้เท่าไหร่นะ
ตอนแรกมันได้เท่าไหร่นะ
110เนี่ย
110 110
โอเคเดี๋ยวเจ้าของไปลองดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักตัวเจ้าของรถเยอะ
110 105 อยู่มาเนี่ย ไปลอง
นะเดี๋ยวให้เจ้าของรถมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับดูน้ำหนักตัวครับใหญ่มาก มาแล้วมาแล้วจะวนมา ดูหน้ากัน
จัดครับ
<laughs>
รอบจัดเลย
ได้เท่าไหร่
ไม่พี่ร้องไม่พออ่ะ
ฮะ
มันต้องไหลอะครับ
มันต้องลองยาวๆอ่ะ
มันต้องลองยาวๆถนน
แต่ว่า
แต่มันจะขึ้นอีกไหมคิดว่า
ไม่รู้ไงต้องลองอ่ะ
มันมาไวกว่าเดิมไหม
มาไปครับรอบ จัดจะนะพี่รอบต้น
รอบเครื่องมันตัดอยู่เนี่ย
จัดมันจัดรอบจัดอ่ะ
อ๋อมันมาเร็วขึ้น
ครับ
ไม่ลองสัก 2-3 โลมาแบบ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ต้องลองต้องไปลองยาวๆแล้วต้องซัดประมาณสัก2
ลองอ่ะ
รอบ3 รอบอ่ะ ซัดรอบแรกยังไม่ค่อยรู้หรอก เพราะว่า
ไหนมาไหนพี่ขอลองหน่อย
ได้ครับได้
เดี๋ยวขอลองหมวกเดี๋ยวลองนู้น เดี๋ยวไปลองให้รู้เลยดีกว่านะครับ ชุดชามใบเดียวมาแต่พี่ขอลองนิดนึง
ได้ครับผม
ลองแบบ อยากรู้เฉยว่าอารมณ์แบบ จากเดิมๆก็ ก็เปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนชามอ่ะมันจะมาประมาณไหนไง
ครับ
มาเดี๋ยวขอเจ้าของรถลองเลยดีกว่าครับจะได้รู้นะครับ เอาลองเห็นกันเลย จะได้รู้ความรู้สึกด้วยนะ ถามว่าอารมณ์มันก็มารอบมันมาเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะครับ ออกมาดีอยู่นะครับ แต่ถามว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของรถด้วยนะเพราะว่าเจ้าของรถตัวใหญ่มากนะครับ100 กว่าโลขึ้นนะครับ เอาล้อ1 โลนะครับ แบบสุดๆไปเนี่ย อันนี้ไม่ได้บอกนะ นั่งโชว์นะครับเพื่อน มาดีนะครับ ถ้าใครชอบแบบ ขับขี่ในเมืองบิดมันผมว่าน่าจะโอเคนะชุดชามชุดหนึ่งนะครับ โอ้รอบมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากไหลๆหน่อยก็แนะนำนะครับเอาเม็ดแบบหนักๆนิดนึงนะครับ จะได้แบบ ไหลปลายนะครับไหลปลาย แบบนี้ก็ขับขี่ในเมืองผมว่าขับมันดีนะครับ ออกตัวเร็วนะครับบิดติดมือนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่างชาโคราชนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าชุดชามนะครับ ที่เราใส่ไปนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
3, 2, 1, go.